บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมมาจริงจ่ายจริงโอนจริงตามนัดตั้งแต่หกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทคุณผู้ชมในสองกลุ่มนี้วันนี้รับการโอนเงินค่ะส่วนจะเป็นใครบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารในบอกเล่าข่าวดีและคุณผู้ชมในกลุ่มนี้รับถึงสองเด้งสองรายการซึ่งจะโอนอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากนำวงเงินมารวมกันในเดือนกรกฎาคมกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในบอกเล่าข่าวดีค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศจ่ายจริงโอนจริงตามนัดนะคะสำหรับ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเป็นการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้พิการนะคะคุณผู้ชมได้รับเงินช่วงระหว่าง แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทแบ่งเป็นผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนแล้วก็โอนเข้าบัญชีทุกเดือนส่วนผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับเบี้ยผู้พิการโอนเข้าบัญชีธนาคาร แปดร้อย บาทส่วนใครที่รับผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่ทางรัฐบาลจัดเตรียมให้ก็ได้รับเหมือนเดิมตามปกติแต่ข่าวดีคือกลุ่มผู้พิการที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วก็ท่านมีบัตรผู้พิการด้วยนะคะท่านจะได้รับเงินอีกสองเด้งสองรายการในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงินในส่วนของวงเงินตรงนี้เรียกว่าเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทผ่านบัตรคนจนซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินนะคะกรมบัญชีกลางก็จะโอนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หากนำวงเงินมารวมกันกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่มีบัตรคนจนแล้วก็เป็นผู้พิการด้วยก็จะได้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทด้วยเช่นกันค่ะและกลุ่มที่สองที่ได้รับการโอนเงินด้วยเช่นกันนะคะนั่นก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหรือว่าเงินอุดหนุนบุตรค่ะต่อหนึ่งคนนะคะโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนในโครงการอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหรือว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะซึ่งจะโอนเงินให้กับผู้ปกครองที่อยู่ในครอบครัวของเด็กแรกเกิดนะคะถึงหกขวบในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเดือนละหกร้อยบาทโอนตรงผ่านบัญชีธนาคารของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะแล้วก็เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเพราะฉะนั้นวันนี้สองกลุ่มนี้เงินเข้าแล้วนะคะเช็คตรวจสอบการโอนเงินกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้แล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะนี่คือตารางการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ